ดิฉัน นางสาวกัญญรัตน์ สำริดยากร ห้อง 4/4 เลขที่ 27 ค่ะ วันนี้จะมาทำข้าวผัดน้ำจิ้มสุกี้ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ข้าว ไส้กรอก กระเทียม ไข่ เครื่องปรุงนะคะ จะมีซอสหอยนางรม ประมาณครึ่งช้อนนะคะ
มีบ้างไหมที่เธอจะคิดเหมือนกันสักนิดเป็นพรหมลิขิตคือคู่ชีวิตและคนอย่างฉันมีสิทธิ์
ซีอิ๊วขาว
คนบ้าอะไร
อันนี้ก็ประมาณปลายช้อนนะคะ น้ำปลาก็นิดเดียวค่ะ พอให้ได้กลิ่น
มนต์ให้ดลใจ
แล้วก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ
ก็เธอสะกดใจห้ามมองใครรักให้หลงแต่เธอคนเดียว แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉัน
คนให้เข้ากันนะคะ
ก็ทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่าย
ตั้งกระทะใส่น้ำมัน
ชอบ
แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปผัดค่ะ
แบบไม่รู้ตัว ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรฉันไม่เข้าไปใกล้ใกล้เธอ
ผัดจนกว่ากระเทียมจะหอมนะคะ
ให้เรานั้นรักกันไม่ฉันแต่ฉันรักเธอตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้มมา
กระเทียมหอมแล้วใส่ไข่ค่ะ ยีไข่ให้ทั่วๆนะคะ จากนั้นใส่ไส้กรอกที่เตรียมไว้ค่ะ
น่ารักขนาดนี้เหมือนจะมีเวทมนต์ให้ดลใจ หรือจะมีวิชา ถ้าสะกดใจห้ามมองใครรักให้หลงแต่เธอคนเดียว
ใส่เครื่องปรุงที่ผสมไว้นะคะ
แค่เธอส่งยิ้มมา
ข้าวค่ะ
รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย ก็ทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่ายชอบเธอง่ายได้ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรฉันได้เข้าไปใกล้ใกล้เธอ
ใส่น้ำจิ้มสุกี้ค่ะ
เรานั้นรักกันว่ากันแต่ฉันรักเธอตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้มมา
จากนั้นคนให้เข้ากัน
Oh.